สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่วากำลังเดินทางไปรับน้องแมวขาขาดที่บ้านยายหอมจังหวัดนครปฐมนะคะ ขณะนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ ทางไปบ้านยายหอมค่อนข้างจะลำบากหน่อยค่ะ แล้วก็เปลี่ยวด้วยนะคะ กลางคืนนี้ก็จะอันตรายมากๆเลยนะคะ ถนนสายนี้ แม่วาเข้าไปที่บ้านยายหอมไม่ถูกนะคะ นัดเจอกันที่หน้าเออสอนอพงมะเดื่อนะคะ
คนมาเยอะหมอมาเยอะ รถจอดเต็มๆเลยหนูต้องเดินเข้าบ้านอ่ะเอาลูกชายทิ้งไว้บ้านพี่สาวไงแม่บอกว่าเอาโทรศัพท์ไปด้วย
แม่แฟนนุ่งกลัวพ่อ
มัน รถมันเข้ามาไม่ได้
รถลงมาไม่ได้รถเตี้ยเลยพ่วงกับมา
กี่ตัวคะ
เยอะแล้วอยู่บ้านเก่าอีกวันนั้นหมอมาทำหมันให้ตรงนู้นหกสิบตัวอยู่บ้านเก่าอ่ะ
อ๋อนี้มันมีหลายบ้านเหรอ
ใส่คอกแบบนี้เลยพี่จ้ะ
ฮะหลายบ้านเหรอเลี้ยง
อันนี้คือบ้านใหม่มีแค่นี้นู่นบ้านเก่าทั้งหลังเลย แม่เขาขังไว้
โน่นห้าสิบกว่าตัว
เขาทำความสะอาดไว้ทำความสะอาดไว้ให้
อ๋อเหรอ
ตัวนี้อ่ะ
เอาออกก่อนดึงมาแจ้งแจ้ง
เนี่ยดูที่ขามันเนี่ยอยู่ก็อ่อนแล้ว
ไม่ได้เป็นหมอหนูเลี้ยงหนูเลี้ยงยี่สิบกว่าตัว แล้วหนูก็ช่วยแบบ พวกแมวเจ็บๆมาทั้งนั้นเลย หนูก็เพิ่งจะรับมาเคสหนึ่งขาขาขาดเหมือนกัน แล้วตอนนี้หนูรักษาหายแล้ว
เออ
อุ้ยน่ารัก
แม่หนูก็เลยบอกว่าแม่เขาถามว่าจิวเขามาส่งไหมเขาเลยคิดถึงของเขาไง
ได้หนูมาส่งให้ได้ให้หนูให้เขาหายดี เพราะว่าหนูเอ็นดูหนูสงสารไง
จ้ะ
หนูก็คุยกับแม่เกียง
เออ เออ
หนูหนูก็สงสารโอ้ยแล้วนี่นะ
เนี่ยตัวนี้ดูขาเลยนะ
เขาเป็นขาหน้าไงเขาเป็นขาหน้า
ใช่ค่ะหน้าพี่
ขาหน้าหนูว่าถามหมอแล้ว วันเนี้ย
อืม
หมอเขาบอกว่า ในกรณีขาหน้านะมันจะลำบากกว่าของหนู เพราะว่าของหนูอะเขาเป็นขาหลัง ขาหน้าก็คือ เขาจะใช้ใช้เวลายันอะมันจะใช้แรงมากกว่าขาหลัง
อืม
มันจะมันจะมันก็เหมือนแบบ แต่ป้าป้าจับได้ไหม
ได้เดี๋ยวจับไปได้
ป้าจับลองออกมาดูดิให้หนู
แม่จับไปเขาดูหน่อย
เอาออกมาดู
ในกรณีนี้ต้องตัดเหรอพี่
ต้องดูก่อนหนูหนูยังไม่เห็นแผล
แล้วขามันหลุดเยอะเลยค่ะ มันยืดแล้วไม่ยอมออกหยุดอ่ะ
ก็ วันนี้หนูอะให้หมอดู
แผลมันไม่หาย
ให้หมอดู หมอเขาบอกว่าเราต้องทำเนื้อตายให้เขาหลุดออกไปให้หมดก่อน แล้วให้ให้เหลือเนื้อเป็น แล้วเราก็ค่อยรักษาตรงเนื้อเป็นให้เขาดีขึ้น
ได้อยู่เข้านะลูกนะว่ารักษานะ
มาออกมาเดี๋ยวเขามาตรง
แล้วก็มาส่งลูกนะ
จะหายก่อน จับมันออกมาดิน่าเขาจะดูแผลแม่จับมันออกมา
เพื่อมันคู่แม่ว่ะ
ป้าจับป้าจับออกมาให้หนูดู
มันจะกัดแม่ไหมเนี่ย
กัดไหม
มันกัดกัดไปละ
กัดเปล่า
กัดไหม ถ้ากัดจะเพิ่งปล่อย
ยายก็รักษาเอง
มันกินขึ้นไปเรื่อยเลยพี่
ใส่ไอ้นั่นน่ะใส่ไอโอดินมั่งอะไร
น้อง
เออใส่ยาเหลืองมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย
มั่ง เดี๋ยวแม่ยายไม่มีตังค์ไปหาหมอไงไม่เคยไปโรงพยาบาล
ต้องฉีดสเปรย์นาโน ฉีดฉีด
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เลย
เลย
ต้องฉีดสเปรย์นาโน
ไม่รู้
แล้วเราก็ต้องพันผ้าให้เขาไม่ให้เขา
มัน เมื่อมันติดเชื้อ
โดนขูดมันติดเชื้อ
มันต้องมีมันต้องมียาฆ่าเชื้อ
เหรอ
ใช่
ใช่บางที
ตอนแรกเลยหนูก็พาไปฉีดยา
เนี่ยเนี่ยหมอไปไปแล้วหมอเขาจะ
พี่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ทำม่วง
หนูอยู่ท่าม่วง
โอ้มาไกลมากเลย
น้องสาวก็อยู่ทั้งม้วนคนหนึ่ง
มึงอยู่แถวทำม่วงนั่นแหละอำเภอ
โอ้ น้องยังไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ นะคะ น้องไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวลูกนอนนิ่งๆนะลูกนะนอนนิ่งๆนะคะ ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องนะ